ทีมทหารอากาศเต็งแชมป์หลังตบเอาชนะทีมมทบสิบเอ็ดไป สามต่อศูนย์ เซตในการแข่งขันวอลเลย์บอลซีเล็คทูน่าประชาชนก การแข่งขันวอลเลย์บอลซีเล็คทูน่าประชาชนกชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทยประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ชิงถ้วยพระราชทาน ประเภททีมชายคู่ที่น่าสนใจอยู่ที่ทีมทหารอากาศที่ยังไม่เสียเซตให้กับทีมใด ลงสนามพบกับทีมมทบสิบเอ็ด ที่เพิ่งแพ้กองทัพบกมา หนึ่งต่อสาม เซต ผลการแข่งขันเริ่มเซตแรก ทีมทหารอากาศยังจัดตัวทีมชาติชุดใหญ่ลงสนามเหมือนเดิม นำโดยจิรายุรักษาแก้ว กิติคุณศรีอุทวงศ์ มนตรีแหวนประดับ ตบเอาชนะไปอย่างง่ายดาย ยี่สิบห้าต่อสิบเจ็ด ในเซตที่สอง ยังเป็นทางด้านของทีมทหารอากาศที่แม้จะสับเปลี่ยนผู้เล่นชุดที่สองลงสนาม แต่ก็ไม่พลาดตบเอาชนะไป ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสอง ในเซตที่สาม ยังคงเป็นทีมทหารอากาศที่เล่นได้เหนือกว่ามาก จบเกมทีมทหารอากาศเอาชนะมทบสิบเอ็ด สามเซตรวด ยี่สิบห้าต่อสิบเจ็ด ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสอง และ ยี่สิบห้าต่อสิบหก ทำให้ทีมทหารอากาศขึ้นนำเป็นที่หนึ่ง จากการแข่งแบบพบกันหมด โดยวันพรุ่งนี้ทีมทหารอากาศจะลงสนามพบกับทีมกองทัพบก หากทหารอากาศเก็บชัยชนะได้อีกครั้ง ก็จะคว้าแชมป์เป็นสมัยที่หก ส่วนอีกคู่เจ้าภาพศรีสะเกษพบกับทีมกองทัพบก ผลการแข่งขันเป็นไปตามคาด ทีมศรีสะเกษต้านความแข็งแกร่งของกองทัพบกไม่ไหว แพ้ไป สามต่อศูนย์ เซต ยี่สิบห้าต่อยี่สิบเอ็ด ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสอง และ ยี่สิบห้าต่อยี่สิบเจ็ด สำหรับผลการแข่งขันในประเภททีมหญิง ท่านผู้ชมสามารถติดตามชมได้ในข่าวภาคดึก ทางสำนักข่าวกีฬาไทย บาย Siamsport ทรูวิชั่น แปดสิบห้า ค่ะ